ที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee วันที่สี่ขอจันทร์ที่สี่ของเดือนสิงหาวันนี้เราทีมงาน Kon Surin Tamdee ได้เดินทาง มาศูนย์ประสานงานพรรคภูมิใจไทยของอาท่านสสเขตหกท่านล้ำเลิศพัวพัฒนโชติวันนี้เราก็จะมาเก็บบรรยากาศ ในการที่ท่านสส จะเอา ของไปมอบให้พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนแต่ละศูนย์ วันนี้ทราบว่ามีสิ่งของมากมายที่สสจะเดินทางไปมอบท่านสสวันนี้เราจะไปมอบกันกี่ศูนย์ครับท่าน
ครับสวัสดีครับ ครับพอดี จากสถานการณ์ ภัย ภัยสถานการณ์ภัย
สู้รบ
ครับภัยสู้รบกันขีดชายแดนไทยกัมพูชา ครับ ส่วนหนึ่งก็ชาวบ้านได้รับผลกระทบ อย่างมากมายมหาศาลครับ ลูกเล็กเด็กๆหอบกันเดินทางหนีไปศูนย์พักพิง ข้ามถนนสองสี่ไปศรีตรง
ไปถึงนู่นท่าตูม
สีขอจอมพระท่าตุ้ม ลำดวนหมดครับไปหมด ทีนี้ส่วนหนึ่งก็ ผู้เวรยามเนาะชาวบ้านที่อยู่เฝ้าเวรยามทรัพย์สินตัวเองก็ ไม่มีใครดูแลครับครับชรบด้วยกรรมการต้องบ้าน
ชุดชุดชรบชรบแล้ว ครับอพปร
ครับ ครับ
ครับที่อยู่เฝ้า
ครับส่วนหนึ่งก็ต้องมอบให้เขาดูแลเขาเหมือนกัน
ที่เขาไม่ได้เข้ามา
ครับเขาเดือดร้อนเหมือนกันเพราะเวรยามเมื่อคืนครับทีนี้
ครับ
จากสถานการณ์หยุดหยุดปะทะกัน ชั่วคราวเนาะแบบไม่มีเงื่อนไขตอนนี้ก็ทราบข่าวเจรจากันยังไม่ลงรอย
ครับผมครับผม
ตอนนี้ก็ในส่วนหนึ่งก็ฝ่ายชาวบ้านที่อยู่ตามศูนย์พักพิงส่วนหนึ่งก็กลับบ้านเกือบหมด
ครับผมครับผม
ครับ
บางส่วน
กลับ ครับ ก็เหลือส่วนน้อยที่ก็ต้องตามไปดูแลอีกเพราะว่าชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบที่เดินทางไปกลับมาก็ต้องหาข้าวหาแกงหากับข้าวกิน ครับเรา
วันนี้ช่วงเช้าๆผมเข้าไปตรวจที่ศูนย์ก็
ครับ
ทราบว่าบางส่วนอย่างตำบล บ้านจานตำบลบ้านจานนี้บางส่วนก็
ครับ อยู่
ยังไม่กลับถาวรยังอยู่แต่กลับไปดูพื้นที่ดูวัวดูควายดูสัตว์เลี้ยงเสร็จแล้วก็จะ
นั่นแหละ ครับ เย็นๆก็กลับ
จะกลับมาที่ศูนย์พักคอยเหมือนเดิม
ครับเพื่อความปลอดภัย
ครับเพื่อความปลอดภัย
ครับ ใครที่กลับไปก็ ต้องเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมเพราะว่าสถานการณ์เราเราก็ไม่นิ่งเนาะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่เราก็ ก็ต้องดูแลกันเนาะ ต้องให้ขวัญกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเล็กๆน้อยๆส่วนหนึ่งที่ ทีมงานหรือผู้มาร่วมมอบให้ ส่วนหนึ่งเราก็เติมเต็มส่วนหนึ่งเราก็เดินมอบ มอบ ทุกหมู่บ้านที่ประสบปัญหา
คือบางทีมันก็ไม่ไม่จำเป็นว่าอยู่ในเขตหก
ที่ ครับ
แต่เราก็จะข้ามไป
ครับครับ
ตรงไหนที่เราพอที่จะติดต่อเชื่อมโยงก็ได้เราก็ไปช่วยเขา
ไปหมดครับไม่ว่าแต่หน่วยงานทหารตชด ไป เมื่อวานก็เอายางรถไปที่อุทลัน เอาถุงยังชีพไปมอบให้ชาวบ้านที่ทำศูนย์บังเกอร์ครับไป
เพราะว่าท่านสสท่านก็มีโอกาส
ครับ
ช่วงนี้นะครับช่วงที่ว่างๆท่านก็จะเดินตรวจเยี่ยมช่วยเหลือพี่น้องอยู่ตามศูนย์ต่างๆ
ครับ ดูแลการเล็กๆน้อย
ครับ เพราะว่าทราบว่าท่านก็จะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพไม่ได้พักผ่อนนะครับ
ๆครับ
จะต้องไปประชุมอีกนะครับมีภารกิจอีกมากมายนะครับ ส่วนที่อยู่ด้านนู้นก็จะเป็นลูกสาวครับท่านสจชมพู่จะอยู่บริหารแทนคุณพ่อนะครับช่วยเหลือคุณพ่อก็ตอนนี้เราก็ดูท่านสส
ครับ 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 นี่
ของที่เราจะนำไปมอบให้แก่
ครับ
เดือยไก่แก้ว
ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเนาะ
ครับ
ในการจัดเตรียมต่างๆ นะครับพี่น้องก็จะได้
น่าจะอยู่ทับทันนะคะ
รับ สิ่งของที่ว่า
ครับ
จะบรรเทาได้ จะเป็นนมเป็นปลากระป๋องเป็นมาม่า อันนี้แป้งไหม แป้งเย็น
ไม่ค่ะอยู่อยู่
กาแฟก็มี
อ่าก่อนถึงอำเภอสังขะ
ครับมี
สบู่ก็มี
ก็จะจัดเป็นข้าวสารนะข้าวสารไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ครับข้าวสารก็มี
ครับ
ประมาณสักห้าโล
ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำพริกแห้งโอ้น้ำพริกแห้ง
น้ำพริกที่ ที่มีผู้ใจบุญเอามา มอบให้ครับ
มอบเราก็มาจัดสรรแบ่งปันกัน
เราจะสรรแบ่งให้ครับ
จะให้แชร์โลให้ไหมคะ
ให้ได้เท่าๆกัน
เดี๋ยวจะให้คนไปแชร์ให้
ครับ
นะครับ
ตัวเล็กน้อยเติมเต็มอันนี้กล้วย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 
บ้านผมก็เรียกเจ๊กไม่ได้เรียกกล้วย
อ๋อมีเบอร์ผู้ใหญ่บ้านค่ะ แต่ไม่มีเบอร์วัดค่ะ
จิก จิกเงียดจิกหางเงียด บ้า
เอาเบอร์ผู้ใหญ่บ้านเนาะพี่เนาะ
นี่ก็ ผู้ช่วยแล้วเนี่ยผู้ช่วยหมู่สองนี่นี่นี่นู่น นู่นแม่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 ผู้ใหญ่
แม่พยาย
แม่กำนันแม่กำนันแม่กำนันบัดแม่กำนันแม่กำนันทัดทัดทมทม นู่แม่กำนันตำบลดม
ผู้ใหญ่บ้าน
ที่เขาบอกภาษาแม่เราเนี่ยกองหิง
หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์แปดแปดสี่
พอพูดมากคอแห้งครับไอมานานแล้ว
ผู้ใหญ่ประภาสค่ะ
ครับ
แต่วันนี้เรามีโอกาสทีมงาน Kon Surin Tamdee ได้ สัญจรผ่านมานะเลยแวะเข้ามาที่ศูนย์ประสานงานของพรรคภูมิใจของท่านสสเขตหกท่านล้ำเลิศ
จ้ะ
พัวพัฒนโชตินะครับเราก็ได้มา
ผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะ
เก็บบรรยากาศนะครับในการที่จะ นำเสนอสิ่งดีๆที่ท่านสสได้มอบให้พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ก็จะได้ทุกๆท่านนะไม่ว่าแต่ชุดทรบอพปรที่อยู่ในแนวหน้าที่อยู่ช่วยดูแลพี่น้อง
ครับ หมู่บ้านอืม
หมู่บ้านที่ไม่ได้มาแล้วก็ ทางสสก็จะจัดส่งไปให้ถึงที่นะครับ
อืม ดูดิ
นี่ครับน้ำพริก
น้ำพริก
ครับอร่อยอร่อยครับ
น้ำพริกนรกแล้วนี่
อร่อยทุกถุงชิมดูได้
ต่อ
ค่ะ
ต่ออ่ะใครจะไปล่ะ
เดี๋ยวหา ยังไม่ได้เลย
ครับตอนนี้ก็จะมีสิ่งของนะครับที่เตรียมพร้อมที่จะมอบให้
รอรถเราไหมรถเรา
พี่น้องได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ค่ะท่านนายก
จะเป็นการแพ็คแพ็คเป็นใส่ถุงใส่ถุงนะครับ เอาไว้ให้ พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
เยี่ยงแรง
อ้าวสจชมพู่อย่ามัวแต่คุยโทรศัพท์วันนี้จะไปมอบสิ่งของแถวไหนเร็ว
ได้ค่ะ ได้
ทีมงาน Kon Surin Tamdee จะประชาสัมพันธ์แล้วก็สิ่งของจะได้ถึงมือพี่น้องที่อยู่
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
รอที่ท่านสสกับท่านสจจะนำไปมอบ
ได้ค่ะ ไปได้ค่ะ
ให้พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อน
นายกคะตอนนี้ น่าจะไป
เอามาไปไว้ในร้านก็ ให้เรื่องเนาะ
ที่มองเห็นไม่ใช่พริกไทยนะครับเป็นอาหารการกินนะ
ได้ค่ะได้
แถวชายแดนไม่มีไข่ลวกนะ
ได้
เออมองเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่พริกไทยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แป้งเป็นมะเซาครับมะเซาภาษาบ้านผมนะ
ไป
ภาษาเสเรน
ไปทานค่ะ
อ้าวนู่นท่านสจว่างแล้วมีอะไรที่จะฝากผ่าน Kon Surin Tamdee เอาสักนิดสักหน่อยก็ยังดีเดี๋ยวจะ เดินทางเข้าสู่จังหวัด เพราะได้สัญจรมาดูแลพี่น้อง ได้รับความเดือดร้อน ท่านสจพูดไทยเป็นไหม
พูดไทยยังพลาด
อ้าวมีอะไรท่านสจ มา ผ่าน Kon Surin Tamdee วันนี้ ได้เห็นแผงของเยอะแยะไปหมดเลย
อ่าก็ไม่มีอะไรค่ะก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะก็อยากฝากทุกท่านนะคะว่าเอ่อเรากลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็อยากฝากทุกท่านในการเตรียมความพร้อมเนาะเราเราต้องเตรียมความพร้อมเพื่อเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเราจะได้ออกมาอย่างไวเนาะตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนฟังข่าวจากทางอำเภอนะคะแล้วก็พยายามติดตาม ติดตามข่าวสารจากทางผู้ใหญ่บ้านนะคะการอัปเดตตลอดเวลาเนาะให้ตื่นตัวตลอดเวลานะคะขอบคุณค่ะ
ไปคลองน้ำ